คุณผู้ชมครับ ณ ตอนนี้เนี่ยซีรีส์ Skibidi Toilet ก็อยู่กับเรามาเป็นระยะเวลายาวนานกว่า 1 ปีเศษเข้าไปแล้วนะ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ที่มีการเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับ สามารถรวบรวมฐานแฟนคลับได้จากทั่วทุกมุมโลกนะ แล้วนอกจากตัวซีรีส์ Skibidi Toilet ที่เติบโตไม่หยุดแล้วเนี่ย มันก็ยังมีซีรีส์ Skibidi Toilet ฉบับ fan-made นะครับที่ถูกสร้างขึ้นจากฐานแฟนๆเหล่านั้นของตัวซีรีส์ Skibidi Toilet เองก็เติบโตไม่หยุดเช่นกันนะครับ ซึ่งในช่องของเรา guywalker เนี่ยก็เคยทำรายการหนึ่งเอาไว้นะ ซึ่งเป็นรายการที่มีชื่อว่า Skibidi Toilet โลกคู่ขนานนะครับ ซึ่งจะเป็นรายการที่รวบรวมซีรีส์ Skibidi Toilet ฉบับ fan-made จากทั่วโลกมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักกันนะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยก็มีถึง 4 EP ด้วยกันนะครับ โดย EP ที่ 4 เนี่ยผมได้ลงเอาไว้ก็เมื่อ 6 เดือนที่แล้วหรือว่าครึ่งปีมาแล้วนะ แล้วในวันนี้เนี่ยก็ฤกษ์งามยามดีนะครับ ได้เวลาแล้วที่ผมจะปล่อย EP ที่ 5 และใช่แล้วครับ เนื้อหาคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยผม guywalker ก็จะมาแนะนำซีรีส์ Skibidi Toilet ฉบับ fan-made นะครับ ซึ่งวันนี้ผมได้เตรียมซีรีส์ฉบับ fan-made มาถึง 5 เรื่องด้วยกัน ซึ่งบอกเลยว่าบางเรื่องเนี่ยคุณผู้ชมก็ติดตามกันอยู่แล้วอย่างแน่นอนนะและหากพร้อมกันแล้วเนี่ยก็รบกวนคุณผู้ชมคนละ1ไลค์นะครับให้กับคลิปนี้เพื่อที่ผม guywalker จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ มาเริ่มกันที่ multiverse แรกของวันนี้กันก่อนเลยนะครับ กับซีรีส์ที่มีชื่อว่า Skibidi Genesis จากช่อง Casing Skyler นะครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยยูทูบเบอร์ช่องนี้นะครับเขาเป็นสาย reaction ของซีรีส์ Skibidi Toilet มาก่อนนะ แต่แล้วเนี่ยเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ทางช่อง Casing Skyler ก็ได้ปล่อยซีรีส์ Skibidi Toilet ของตัวเองออกมานะ เป็นซีรีส์ Skibidi Genesis นะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยก็มีด้วยกัน 3 EP เข้าไปแล้วนะ และเนื้อเรื่องคร่าวๆของ Skibidi Genesis นี้นะครับจะว่าด้วยเรื่องราวของกลุ่มสปิเกอร์แมนทั้ง 4 คนนี้นะครับ คนแรกเนี่ยก็คือพี่สปิเกอร์แมนธรรมดานะ แต่ว่าอาวุธของพี่แกเนี่ยก็คือกรงเล็บของไททันทีวีแมนนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับพี่สปิเกอร์แมนคนที่ 2 จะมาในธีมสีม่วงอมชมพูนะ ซึ่งพี่สปิเกอร์แมนคนนี้เนี่ยก็มีเนคไทที่แปลกๆนะ มาพร้อมกับอาวุธสุดแปลกเช่นกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีดบินหรือว่าเคียวไดย่านะ ซึ่งบอกเลยว่าตัวละครตัวนี้เห็นครั้งแรกก็เป็นที่จดจำแล้วนะครับ ถัดมานะครับพี่สปิเกอร์แมนคนที่ 3 จะอยู่ในธีมสีเหลืองนะ ซึ่งพี่คนนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับอาวุธดาบยาวนะครับ หรือว่าคาตานะนั่นเองนะ ส่วนสปิเกอร์แมนคนสุดท้ายนะครับไม่ใช่สปิเกอร์แมนแต่เป็นสปิเกอร์วูเมนนะครับ ซึ่งสปิเกอร์วูแมนเวอร์ชันนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับชุดรัดผิวหนังนะครับ เรียกได้ว่าเซ็กซี่สุดๆเลยนะ แล้วจากข้อมูลที่เราได้กันมาจาก 3 EP แรกนะครับ กลุ่มสปิเกอร์แมนกลุ่มนี้เนี่ยเขาได้รับภารกิจให้ไปทำลายอาวุธลับของเหล่า Skibidi Toilet ในฐานทัพของพวกมันนะ เพราะว่าจากภารกิจที่เราเห็นกันไปจากแท็บเล็ตนะครับ มันได้เขียนไว้ว่าชะตากรรมของสงครามในครั้งนี้ขึ้นอยู่กับคุณและทีมของคุณนะครับ ซึ่งก็หมายถึงพี่สปิเกอร์แมนทั้ง 4 คนนี้เลยนะ มาพูดถึงงานภาพของซีรีส์เรื่องนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ เรียกได้ว่าทำออกมาได้ดีม มากๆเลยนะจะเป็นแนวแอนิเมชันกึ่งการ์ตูนนะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยฉากการต่อสู้นะมันจะฟุบฟับฟุบฟับมีความรวดเร็วคล้ายๆกับหนังนินจายังไงอย่างนั้นเลยนะยิ่งลวดลายในการใช้อาวุธของตัวละคร Speakerman แต่ละคนเนี่ยบอกได้เลยว่า smooth เป็นอย่างมากเลยซึ่งหากใครชอบซีรีส์สไตล์นี้เนี่ยก็สามารถตามไปดูกันได้นะครับในช่อง Chasing Skyler เลยนะ ต่อไปครับ Multiverse เรื่องที่ 2 ในวันนี้นะกับซีรีส์ที่มีชื่อว่า Skibidi Toilet Apocalypse จากช่อง Aqua Cop นะครับซึ่งเนื้อเรื่องคร่าวๆของซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะว่าด้วยเรื่องราวของเชื้อไวรัสซอมบี้กลายพันธุ์นะที่แพร่พันธุ์ไปยังทั่วทุกมุมของโลกนะครับคล้ายๆกับซีรีส์ Skibidi Zombie ของคุณ Monster Up เลยนะแต่ว่าจุดเริ่มต้นของซีรีส์ Zombie Apocalypse เนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่ EP ที่ 11 จากช่อง DaFuqBoom เลยนะในฉากการอพยพออกจากฐานทัพของแก๊งเจ้าจีเหลียบนะครับเราจะได้เจอกับตู้คอนเทนเนอร์ตู้หนึ่งนะซึ่งในนั้นเนี่ยมันมีโปรเจกต์ลับของเจ้าด็อกเตอร์แอบซ่อนเอาไว้อยู่นะครับแต่ว่าในเวอร์ชั่น fan-made นี้เนี่ยตากล้องของเรานะครับซึ่งเป็นพี่คริโตะพี่แกได้บินตามตู้คอนเทนเนอร์ตู้นั้นไปด้วยเว้ยแล้วหลังจากต่อสู้กันอยู่พักหนึ่งเนี่ยพี่คริโตะก็สามารถแอบเข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์นั้นได้สำเร็จนะครับแต่หลังจากที่พี่แกสามารถเข้าไปในตู้ได้แล้วเนี่ยเราก็จะได้พบกับสิ่งที่ไม่คาดฝันนะครับนั่นก็คือตัวละครอย่าง Secret Agent ที่นอนไม่ได้สติอยู่บนเตียงนะพร้อมกับหัวของเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet ที่อยู่ในหลอดทดลองนะครับอีกทั้งในตู้นั้นเนี่ยก็ยังมี cameraman จำนวนหนึ่งที่ถูกควบคุมอยู่นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าทุกอย่างจะสายเกินไปแล้วนะครับเพราะว่าเหล่า cameraman ชุดขาวที่อยู่ในตู้นั้นเนี่ยได้อัปโหลดอะไรบางอย่างลงไปในอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะแล้วจากนั้นนะครับก็มีสัญญาณแจ้งเตือนดังขึ้นภายในตู้คอนเทนเนอร์นะครับซึ่งทางพี่คริโตะเนี่ยก็พยายามดึงท่อน้ำเลี้ยงอะไรบางอย่างให้พังลงไปนะแต่ว่าทางด้านพี่ Dark Speakerman เนี่ยที่บังเอิญถูกของเหลวเขียวๆเข้านะครับทำให้แขนของพี่แกต้องกลายพันธุ์เป็นอะไรไปก็ไม่รู้นะแต่ว่าพี่คิโตะก็ใช้ปืนยิงสกัดเอาไว้ได้นะครับตัดมาที่ Secret Agent อีกทีนึงเนี่ยตัวของพี่แกค่อยๆพองใหญ่โตขึ้นเว้ยจนในสุดท้ายแล้วเนี่ยฝ่ายของพันธมิตรนะครับก็สามารถหลบหนีออกมาได้นะแล้วจากนั้นเราก็จะได้เจอกับ Secret Agent ในร่างของผู้ติดเชื้อนะครับซึ่งพี่แกก็ได้ทำการระเบิดเชื้อไวรัสแล้วจากนั้นเนี่ยเชื้อไวรัสก็ได้แพร่กระจายไปยังสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับซึ่งใครก็ตามที่โดนเชื้อไวรัสนั้นไปเนี่ยร่างกายจะกลายพันธุ์กลายเป็นซอมบี้รูปร่างหน้าตาแปลกๆเว้ยซึ่งนี่นะครับก็คือพล็อตคร่าวๆของ Skibidi Toilet Zombie Apocalypse นะครับแล้วนอกจากเนื้อเรื่องที่ผมได้เล่าไปเมื่อตะกี้เนี่ยมันก็ยังมีตัวละครอื่นๆ อีกมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่มาจากจักรวาลของดอมนะครับซึ่งตัวละครเหล่านั้นเนี่ยเขาก็ได้พุ่งมาจากอวกาศเลยนะพุ่งลงมาอย่างโลกนะครับโดยเนื้อเรื่องหรือธีมของเขาเนี่ยอย่างที่บอกเลยนะก็จะคล้ายๆของคุณ Monster Up เลยนะครับแต่ว่าเรื่องของภาพเนี่ยช่องนี้เหมือนจะสวยกว่าช่อง Monster Up เล็กน้อยนะและนอกจากนั้นนะครับฉากการต่อสู้ก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลย เนื้อเรื่องเนี่ยชวนลุ้นชวนติดตามนะครับหากใครชอบอะไรที่ตื่นเต้นตื่นเต้นชอบอะไรที่เกี่ยวกับซอมบี้เนี่ยก็สามารถตามไปดูกันได้นะกับซีรีส์ Skibidi Toilet Zombie Apocalypse จากช่อง Aqua Cop นะครับซึ่งณตอนนี้ก็มีถึง 14 EP เข้าไปแล้วนะ ต่อไปครับ multiverse ที่ 3 ในวันนี้ก็คือเรื่องนี้เลย ซีรีส์ Skibidi Toilet Magnet War จากช่อง IUL ITM2 นะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องคร่าวๆของจักรวาลนี้นะครับ จะว่าด้วยเรื่องราวของตัวละครมนุษย์หัวแม่เหล็กนะที่มี character คล้ายๆกับธานอสจากจักรวาลของมาเวลนะครับ ซึ่งความตั้งใจและภารกิจของตัวละครตัวนี้เนี่ยก็คือการตามกวาดล้างเผ่าพันธุ์ต่างๆ ในซีรีส์ Skibidi Toilet นะไม่ว่าจะเป็นจากจักรวาลหลักหรือจากจักรวาลของดอมนะครับ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยก็เพิ่งถูกปล่อยออกมาแค่ 3 EP เพียงเท่านั้นนะครับ และเผ่าพันธุ์แรกที่กำลังถูกกวาดล้างโดยเจ้ามนุษย์หัวแม่เหล็กเนี่ยก็คือเผ่าพันธุ์ของคาเมล่าแมนนั่นเองครับ ซึ่งมนุษย์หัวแม่เหล็กตัวนี้เขาก็ได้บุกไปยังเมืองของเหล่าคาเมล่าแมนนะครับ ซึ่งพี่แกก็ได้เข้าต่อสู้กับไททันคาเมล่าแมนนะ แต่ก็เป็นฝ่ายของไททันคาเมล่าแมนนะครับที่พลาดท่าและพ่ายแพ้ไปนะ ซึ่งเนื้อหาในตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีอะไรมากมายนะครับ แต่ว่างานภาพงานเสียงงานเอฟเฟกต์เนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกับของดอมสตูดิโอเป็นอย่างมากเลยนะ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยผมยังไม่ได้หาข้อมูลนะครับว่าเป็นผลงานของช่องดอมหรือเปล่านะ และหากใครรู้อะไรเนี่ยก็พิมพ์บอกผมเอาไว้ใต้คลิปหน่อยก็แล้วกันนะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องคร่าวๆของซีรีส์ Skibidi Toilet Magnet War นี้ก็จะมีประมาณนี้นะฮะใครอยากดูก็ตามไปดูกันได้นะครับ สงครามล้าง multiverse จากช่อง IUL ITM2 นั่นเองครับต่อไปครับ multiverse ที่ 4 ในวันนี้ก็คือซีรีส์เรื่อง Skibidi Toilet Fan Made จากช่อง Sunless เลยนะครับ ซึ่งเนื้อเรื่องคร่าวๆของซีรีส์เรื่องนี้นะครับ มันก็คือการทำสงครามกันนั่นแหละของฝ่ายพันธมิตรกับของฝ่าย Skibidi Toilet นะครับ แต่ว่ามันจะมีฝ่ายอื่นอีกนะครับที่แตกแยกย่อยออกมานะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยทางช่อง Sunless นะครับก็ได้ใส่เผ่าพันธุ์ใหม่เป็นเผ่าพันธุ์ Projector Man เอาไว้ในซีรีส์ของเขาเช่นกันนะ ซึ่งบอกตามตรงเลยนะครับถ้าหากใครไม่ได้ดูตั้งแต่แรกเนี่ยอาจจะงงเล็กน้อยนะครับว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหนนะเพราะว่าจากที่ผมลองไล่ดูแบบเร็วๆเนี่ยดูเหมือนว่าแต่ละฝ่ายจะต่อสู้กันมั่วไปหมดเลยนะครับอีกทั้งซีรีส์ของคุณซันเลสเนี่ยยังมีไททันมากมายหลายตัวเลยนะหากใครเนี่ยชื่นชอบการต่อสู้ของไททันทั้งหลายนะครับคล้ายๆกับช่องเวอร์แลนด์นะครับก็สามารถตามมาดูกันได้นะกับซีรีส์ Skibidi Toilet Fan Made ของช่องซันเลสนะครับซึ่งบอกเลยว่าจากการต่อสู้ดุเดือดเลือดพล่านนะครับแต่อาจจะงงเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับตัวละครต่างๆเพราะว่ามันมีเยอะเสียเหลือเกินนะครับแค่ไททันเนี่ยก็มีเป็น10ตัวแล้วมั้งจำแทบไม่หวาดไม่ไหวนะครับใช่ไงเนี่ยก็ตามไปดูกันได้นะต่อไปครับ multiverse สุดท้ายที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับก็มาจากช่อง CNS เลยนะครับกับซีรีส์ POV of Skibidi Toilet นั่นเองนะครับซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ของคุณ CNS นะครับจะมีเนื้อหาตรงกับต้นฉบับของคุณ DaFuqBoom เลยนะแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันเลยนะครับก็คือ POV นั่นเองนะของคุณบูมเนี่ย POV จะเป็น Cameraman ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมแต่ว่าของคุณ CNS เนี่ย POV จะเป็นเหล่า Skibidi Toilet หรือว่าเป็นตัวร้ายที่อยู่ฝั่ง Skibidi Toilet นั่นเองครับถึงแม้ว่าเนื้อหาในแต่ละ EP เนี่ยมันจะเหมือนกับต้นฉบับนะครับแต่ว่ามุมมองมันแตกต่างออกไป นะทำให้เรารู้สึกเหมือนได้ดูซีรีส์ Skibidi Toilet อีกเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้นะ ซึ่งณตอนนี้เนี่ยทางคุณ CNS นะครับก็ได้อัปโหลดคลิปไปถึง EP ที่ 11 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ หากใครอยากดูซีรีส์ Skibidi Toilet ในอีกหนึ่งมุมมองเนี่ยก็สามารถตามไปดูกันได้นะครับกับช่อง CNS เลยนะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปโลกคู่ขนาน EP ที่ 5 นะ ส่วนคุณผู้ชมเนี่ยชอบซีรีส์ multiverse ของช่องไหนมากที่สุดก็พิมพ์บอกผมเอาไว้ใต้คลิปหน่อยก็แล้วกัน หรือว่าหากใครมีซีรีส์ดีๆ ที่ยังไม่ได้รับการเผยแพร่เนี่ยก็พิมพ์เอาไว้ได้เช่นกันนะครับ ถือซะว่าเป็นการแนะนำซีรีส์สนุกๆ ให้กับด้อมส้วมได้รู้จักกันนะส่วนวันนี้ผม guywalker หมดเวลาลงแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ